หลักอันนี้แหละหนังสือนี่เอาวัดหนองยายเทียมเป็นหลักไปก่อน ที่นี่อย่างที่สองมาเราจะได้รู้โยม วัดหนองยายเทียมอยู่ตรงไหน แต่ก่อน วัดหนองยายเทียมนี่ไม่ค่อยมีใครรู้พอเลขามาอยู่ เริ่มมีพระมีโยมรู้ เพราะว่าแต่ก่อนไม่มีมีแต่หลวงพ่ออยู่เฝ้าวัด อาตมาเคยมาพาโยมสวดมนต์ทำวัดแปลอยู่ จำปีไม่ได้โยม3 เดือนเต็มๆถามโยมว่าโยมจะมาสวดมนต์ได้ไหม3 เดือนนี่ ตลอดพรรษานี่ โยมบอกว่าอาจารย์มาได้พวกฉันก็มาได้ พอวันที่ออกพรรษาโยมแถมอีกจักเดือนได้ไหมถึงวันลอยกระทงยังหยุด โอ้ยแค่เดือนเดียวไม่ได้จะไม่ได้ตกลงว่าปีแรกๆมาพาโยมหนองยายเทียมนี่สวดมนต์อยู่4 เดือน เอาเฉพาะตอนเย็น สมัยนั้นโยมทางก็ไม่ดียวดยานพาหนะก็ไม่สะดวก อาตมานี่นั่งรถอะไรมานั่งรถอีแตนมาโยม แล้วก็ ต้องหาผ้ายางมา แล้วก็หาถุงยางมาถุงยางนี่เพื่อไว้ใส่ยาม ผ้ายางก็เพื่อไว้เวลาฝนตก แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะอำเภอเรานะนู่นไปอยู่ทางอำเภอคอนบุรีก็ 3-4 หมู่บ้านสมัยก่อนที่นี่ก็เลยพอดีมาเห็นหลวงพ่อแก่น มาทำอย่างนั้นนี่เลยช่วงนี้หลวงพ่อแก่นไม่ ไหวก็เอาเขาให้ มาเป็นตัวแทนสมมุติกันขึ้นมาก็มา นี่เรื่องสาเหตุอยากให้โยมมาทำกิจกรรมร่วมกันก็ไอ้เพราะตรงเนี้ย จะได้มาเห็นกันหลายๆบ้าน ที่นี่ นั่งอยู่นี่บางคนไม่รู้เนี่ยบ้านหนองบุญนาคอยู่ตรงไหน ใช่ไหม จะมีอยู่นะฉันว่าเนี่ย บ้านหนองบุญนาคอยู่ตรงไหนเขามีศาลาหลังใหญ่เราก็ไม่รู้อยู่ เจ้าอาวาสเสียงดังดัง ยกศาลากับหลังอย่างใหญ่ตอนนี้ จะได้พาโยมไปดูศาลาใหญ่วัดหนองบุญนาค ก่อนที่จะได้ขึ้นที่หลังอยู่ข้างหลังเราเนี่ยหลังเราเนี่ยหลังใหญ่ พอดีอาจารย์เลขามาอยู่มาพาโยมสร้างใหม่ที่หลังนี่ถามว่าดีไหมดีแต่ว่ามันเชิงแคบนะ พอเราขึ้นมานี่แม่โยมมาอย่างไรเต็มศาลาเลยโอ้ยศาลามันหลังน้อย <laughs> ลองไปขึ้นที่หลังนั่นดู ลองไปขึ้นที่หลังนั่นดู นี่แหละโยมสาเหตุที่อยากจะให้โยมมาทำกิจกรรมร่วมกันก็นี่แหละนะที่นี่เหมือนกับโยมบอกว่าจะเอาไปวัดใหม่ตรงที่อาตมาอยู่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนไม่มีปัญหาถ้าไม่มีวัดไหนรับจริงๆวัดใหม่รับเอง ถ้าไม่มีวัดไหนรับ วัดใหม่มันเสียอย่างหนึ่งโยมมันเป็นศาลาโบราณ มันร้อนหลังคาต่ำ แต่เรื่องน้ำปนงปนะไม่มีปัญหานะ เจ้าอาวาสอะใจใหญ่ โอ้หนาใหญ่เบลเลยคือจานดาวเทียมนี่ อยากให้เขาไปแต่วัดเจ้าของหรอวะ จักอะไรนักหนาแต่ว่าศาลาไม่ค่อยดีศาลาเชิงร้อนหน่อยนึงถ้าศาลาเหมือนก็หนองบุญนาคก็สับตะคออะไรมันอากาศมัน เรียกว่ามันถ่ายเทสะดวกมันดีอยู่ศาลาตรงที่อาตมาอยู่มันก็หลังใหญ่อยู่แต่ว่าอากาศไม่ค่อยถ่ายเทหรอก มันเป็นศาลาที่ว่าครูบาอาจารย์ทำมาแบบ มีฝา หลังคาเตี้ย มันก็เลยไม่ดีแต่ว่าเหลืออีกวันพระหนึ่งที่วัดไหนไม่รับก็ไม่ยากหรอกไปได้หนองตะไคร้ไม่ยากหรอกนะอยากให้โยมไปเห็นเหมือนกันนั่นนี่ เพราะว่านั่งอยู่นี่โยมบางคนก็รู้แต่บ้านหนองตะไคร้ วัดใหม่ศรีสุขเหมือนกันนี่ เคยได้ยินชื่ออยู่ ที่นี่อีกอย่างหนึ่ง เหมือนกับ อดีตผอ.หนองบ้านใหม่ไทยเจริญบางทีบ้านใหม่ไทยเจริญเรายังไม่รู้เลยโยม เรายังไม่รู้เลยว่าบ้านใหม่ไทยเจริญอยู่ไหนกัน นี่เรื่องจริงนะแล้วก็โยมที่ฟังทางลูกกระโทกอย่างนี้บางคนก็ไม่รู้จักลูกกระโทกอีกนะฉะนั้นปีนี้เราอาจจะสัญจรกันอยู่แต่แค่ตรงนี้มันก็ยังน่าจะหมดนั่นแหละเนาะปีหลังเราก็เอากันใหม่จะไปทางไหนก็ว่ากันไป ทีนี้วันพระก่อนที่หลังจากสวดมนต์แล้วอาตมาบอกว่า กลุ่มอุบาสกอุบาสิกาสัญจรนี่เราไม่ได้มีค่าน้ำมัน แจกเป็นคันเป็นคัน แล้วก็ ผ้าป่าที่ปักก็มีความคิดเห็นว่าเราไปวัดไหนก็ถวายวัดนั่น ก็เลยยังไม่ทันได้ถามโยมไหนเลยได้ว่าโยมมีความคิดเห็นยังไง เพราะว่าอาตมามีความคิดว่า หนึ่งถ้ามีกองทุน ใครจะเป็นคนเก็บ สองกองทุนนี่เราจะหายังไง ที่เราจะมาแจกค่าน้ำมันกันทุกคันทุกคันทุกคัน เพราะว่าอาตมาเคยได้ยินอยู่ว่า กองทุนใครเป็นคนเก็บ เหลือเท่าไร ทอดผ้าป่าตอนนั้นได้เท่าไรอาตมาได้ยินกันนี่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะ ถามโยม ในที่นี้ว่า เอาแบบที่ว่าไหมค่าน้ำมันนี่เราไปด้วยศรัทธาจบ ใครมาก็จบกันเอง ผ้าป่าก็ถวายวัด ที่เราไปเอง เอาอยากจะขอความคิดเห็นขอตัวแทนจากโยมหนึ่งผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ เอาถือไม้จักหน่อย เอาไม้ไปให้โยมพูดจักหน่อยเอาจัก 4-5 คำ พูดไปหน่อยเลย
เอาแบบพระอาจารย์ว่านั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขา ถ้าเราไปวัดไหนเราก็ทำผ้าป่าวัดนั้นเลย ให้เขาไปด้วยจิตใจศรัทธาเจ้าค่ะ ไม่ต้องค่าน้ำมันค่ะ <laughs>
มันจะได้ไม่มีการถามกันว่ากองทุนนี่ตอนนี้มีเท่าไหร่ ใช่ไหม
ค่ะ
ใครเป็นคนเก็บ เหลือเท่าไหร่ตอนนี้ เนาะ ฉันว่าไม่ต้องหากองทุนหรอกเนาะไปกันแบบนี้แหละแบบ
ไปแบบนี้แหละเจ้าค่ะ
เขาเรียกว่าไปแบบ ศรัทธาเนี่ยแหละ เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อย่างนั้นสาธุพร้อมกัน ผ้าป่าก็สรุปแล้วก็ไปวัดไหนก็ถวายวัดนั้นเลยได้น้อยได้มากไม่ว่ากัน ใครจะทำไม่ทำเราก็ไม่ว่ากันอย่างนี้เนาะ เรียกว่าไปโดยศรัทธา สาเหตุก็แบบที่อาตมาว่ามาเนี่ยว่าอยากให้ ญาติโยมได้ไปเห็นตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างเพราะว่าปกติถ้าเราไม่มาถือศีลอุโบสถเราก็อยู่ในบ้านเห็นบ้านแล้วก็ไปเห็นไร่เห็นนา ค่ำมาก็มาเห็นบ้านเห็นลูกเห็นหลานตื่นเช้ามาก็ไปเห็นไร่เห็นนา ใช่ไหม ที่นี่พอมาถือศีลอุโบสถถ้าทำอย่างนั้นนี่คือโอ้วันพระนี่ได้ไปตรงนั้นได้ไปเห็นบ้านเขาโอ้บ้านเขาก็แหลงคือบ้านเองเลยเนี่ย ได้ไปเห็นแบบนี้เนาะ ที่มันมีอีกเรื่องหนึ่งโยม อาตมาว่า ก็ไม่อยากให้มีกองทุนแต่ว่าอยากให้โยมไปร่วมกันคือเรื่องอะไรโยม เรื่องเวลาที่ว่ากลุ่ม โยมอุบาสกอุบาสิกาที่ถือศีล ที่นี่ถ้าเกิดว่ามีการเอาพูดกันแบบตรงๆก็คือเวลามีคนล้มหายตายจากกันไป ไม่อยากให้มีกองทุนหรอกแต่ว่าอาตมาว่า อยากเสนอว่าอยากจะให้โยมน่ะได้ไปร่วมกันว่าจะเป็นบ้านไหนก็ช่าง แต่ว่าต้องแจ้งไปทางเจ้าอาวาสให้เจ้าอาวาสได้ประชาสัมพันธ์บอกพวกโยมที่เป็นกลุ่มถือศีล ที่นี่ จะไปในลักษณะไหนหนึ่งจะไปช่วยงานตอนเย็นหรือจะไปในช่วงวันเผา แต่อาตมาที่เคยผ่านที่เคยเห็นผ่านมานี่ แต่ก่อนว่างแล้วก็หลวงพ่อแก่นพาทำเนาะ โยมที่ไปในชุดขาวแบบนี้ ก็เลยมีปัญหาตั้งถามว่าเอ้าโยมที่ถือศีลมาช่วยงานศพทำไมไปกินข้าวค่ำหรอ จะเป็นกับบ้านก็ดีจะเป็นกับวัดก็ดีเพราะว่าตอนนั้นหลวงพ่อแก่นรณรงค์ให้ว่ากลุ่มอุบาสกอุบาสิกาถ้าไปต้องใส่ชุดขาว อาตมาก็เลยต้องคอยตอบปัญหาว่าโยมที่เขามา หลวงพ่อให้ใส่ชุดขาวแต่ไม่ได้สมาทานศีลแปด โอ้ยังงั้นนี่ แต่อาตมาคิดว่า ถ้าชุดนี่อาตมาว่า อาตมาอยากจะเสนอว่าถ้ามีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นปุ๊บนี่อาตมาว่าถ้าไปไม่ต้องใส่ชุดขาวหรอกก็ใส่เหมือนกับญาติโยมเคยไปกันนะชุดดำ หรือจะไปชุดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าต้องแจ้งว่าเป็นบ้านไหน อาตมาจะเสนอให้ว่า ให้บ้านนี่เป็นตัวแทนสักคนหนึ่งได้ขึ้นทอดผ้า จะเป็นเจ้าอาวาสพาไปหรือจะไปกันเองก็ช่างแต่ว่าต้องไปแจ้งนะว่าบ้านไหนมา เป็นชมรมอุบาสกอุบาสิกาที่ถือศีล บ้านนี้มา ที่นี่ปัจจัยที่โยมจะช่วยกันก็คือใส่ซองเดียวกันไปช่วยงานเขา เขียนหน้าซองว่าชมรมอุบาสกอุบาสิกาบ้านนั่นบ้านนั้น มาแล้วก็จะได้แจ้งว่า บ้านนี้ มีตัวแทนคนหนึ่งขึ้นทอดผ้าแบบนั้น โยมฟังทันไหมอันที่ฉันว่าอยู่ ทันเนาะ คือไม่อยากให้มีกองทุนหรอก